บันไดอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ลุงมันมาที่จุดที่ว่ามันเป็นบันไดขึ้นอีกแล้ว บันไดที่เราเข้ามาตอนแรกเลยอะเข้ามาในห้อง obsidian อะ
ลุงขึ้นไปทำไม
ไม่รู้ แต่ว่าตอนเนี้ย
พี่เจอทางเดินอีกแล้ว ฮะ พี่อยู่ในห้องเพชรแล้ว
อ้าว เออดีดี
แล้วก็มีทางลงจากห้องเพชรไปอีก เออ ดีเว้ย ห้องเพชรนี่ง่ายว่ะ แล้วเราก็ไปอยู่
เพชรต้องมาโผล่ตรงแถวนี้ นั่นไงจริงด้วย ใช่ด้วยเพชรกำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วลุงก็เจอเพชรแล้วแต่ลุงเจอเพชรแต่ลุงเจอก่อนครับจังหวะนี้
เย้ นี่ไม่ต้องเจอก่อนเลยเองเล่นแคลกขนาดนั้นน่ะ
แล้วลุงโดดขึ้นมาเองเนี่ย
ยูฟอลครับยูฟอล
ดีอะไรไหม
คราวนี้ก็ต่อไปก็ เอาคนแกะมาวางไง
ใช่แต่ลุงเอาไปวางคืนแล้วแหละ ไม่ใช่ขนแกะดิทราย อยู่ลุงขุดไกลๆแล้วทำไมลุงขึ้นไม่ได้วะ เออ
เออดีฮะดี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 
ลุงจะไม่มองขึ้นข้างบนแล้ว เพราะถ้ามองขึ้นข้างบนลุงจะสูง
นะครับในที่สุดเราก็วินนะฮะ วิธีการก็คือนะฮะเราต้องทุบดินตรงนี้ออกนะฮะเพื่อ
ให้น้ำออกนะ
ใช่เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ นี่คือจุดประสงค์หลักนะฮะคือ ประมาณว่า แมปนี้นะฮะเป็นแมปของทะเลทรายที่ว่าแบบ
ขาดแคลนน้ำว่างั้น
มันแบบแห้งแล้งมานานนะฮะวิธีเราก็คือเรามาช่วยพวกคนพวกนี้ โดยวิธีการอย่างนี้นะฮะ ทุบไป แล้วประตูอยู่ไหนอะ
แล้วเราก็ต้องขโมยทองจากคนพวกนี้แล้วลุงจะ
ไม่ต้องเลย
นั่นน่ะข้างเพชรนะ
ฮะ
นู่นน่ะ
ไม่ว่าลุงจะขโมยทองแล้วลุงบอกอะไร นี่นะครับ
ไปดิ อะ
เฮ้ยมีรูด้วย
ที่ไหนวะเนี่ย
มีรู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 
ไหน
คงไม่ลงไปตายใช่ไหม
ทำไมลุงช้าง error วะ
ก็มีน้ำไว้มีน้ำไว้
รอแล้วพักหนึ่งเพชร ช้าง error
นะครับ อีกคือเพื่อนน้องผมมันเจอเหตุการณ์ชังเออร์นะฮะ
และมันก็ยัง error อยู่ฮะ
พี่ลงนะ
ก็ยัง error อยู่นั่นแหละเอา ทำไมลุงลงไม่ได้วะ
น้ำไง
ของลุงเป็นแบบเล็กแน่เลย เนี่ยลุงเห็นเพชรเดินไปแต่ลุงเหมือนโดนกักขัง
เออนะ
ดูดิ
ข้อเสียของ chunk error นะฮะตอนนี้ต้องมาอยู่ตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวนะพอลุงจะเดินไป
เย้จบแล้วครับ
เนี่ย ดูพอลุงจะเดินไป ดูแล้ว
อ้าว นะครับ
รู้แล้วอะไร
นี่เป็น map infinity นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ map infinity เป็น map ธรรมดา นะครับแบบเก่านะฮะตอนนี้เราก็ได้ช่วยคนในทะเลสาบไปแล้วนะฮะเราก็
ทะเลทรายเว้ย
ไม่ทะเลทรายโทษที มันน่าจะมีทางอื่นอีกนะ
ออกไม่ได้นะ เฮ้ยเจอโบสถ์
ที่ไหน
เนี่ยทางตามลงมา
นะฮะอันนี้เราก็เริ่มแคลกแล้วนะฮะก็คือในเมื่อเราจบแล้ว
แล้วก็มาแกะแมป
ได้ดินมาคนละก้อนสองก้อนนะก็โอเคนะฮะ คราวนี้ก็เราได้เวลาแกะแมปฮะ แต่ตอนนี้ยังหาเจ้าลุงไม่เจอนะฮะ
เจอแล้วเพชรมาที่จุดเกิดหรือไม่เพชรก็ตายแล้ว
และเรื่องอะไร
ไม่ตายซ้ำเฮ้ยทำไมมันมีพิกซอมบี้โผล่ขึ้นมาจากพื้นด้วย
มั่ว ไหนเจอบทไหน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 
โบสถ์ให้เมื่อย
ไหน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 
อุ้ยโต๊ะ enchant
เพิ่งเคยเห็นนะไง
ยอด
โต๊ะ enchant บ้านพระแสงแกสิ
เอ้ย
โต๊ะคราฟไอตูด
เลเวลศูนย์ครับจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้ สวย
ไอ้
ขนาดในบ้าน NPC มันยังมี saddle เลยทำไมมันจะไม่มีโต๊ะ enchant
ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
มือซอมบี้
ฮะ
มือซอมบี้
รู้ได้ไง
รู้ ลองมาดูดิ
เออว่ะ เออนะมือจริง
ๆไปไอ้มือบ้าข้าพเจ้าไม่อยากให้ฆ่าเออ
ข้าพเจ้าไม่อยากให้ฆ่า กลัวโดนฆ่าขนาดนั้นจ้ะ นี่ถ้ามันขยับได้อย่านะเราหลอนแน่ อะ
เฮ้ยระวังมันขยับมาทุบไปแล้ว
เหรอ นะครับ มานี่มานี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเดี๋ยวจะปิดคลิปละ
ไปชิว ชิวชิวโกเลย
นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะเกิด รู้สึกว่าทางถูกปิด ช่างมันนะฮะก็ นี่ นะครับ สนุกไหมฮะ สนุกดีนะฮะ ก็จบเพอะ
เดี๋ยวลุงดิ
ก่อนอื่น จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีคร
เพชรหาทรายัไว้ลุงหน่อยที่ลุงจะปลูกแคคตัสข้างเพชรน่ะ
บ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ๊ย
<laughs> ลุงจะตายแล้ว ไอวอน
เย้ วิน จบ